Pokemon, Pokemon, di mana kamu? Ku mau kamu jadi milikku. Pokemon, Pokemon, di mana kamu? Ku mencari.
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมไข่ย้อยแล้วครับวันนี้ผมจะมาแจกไลน์สีครับ ธีมฟรีทั้งหมดเลยนะครับวิดีโอคอลได้นะครับลายใหม่ตัวนี้ นะครับผมจะเข้าลิงก์ให้ดูหนึ่งลิงก์นะครับ อ๋อเปิดเรื่องเอาครับเปิดด้วยอะไร ผมเปิดด้วยโคมแล้วกัน รอสักแป๊บนึงครับ เน้นว่าธีมฟรีทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ลายไม่โดนแบนด้วยนะครับ ผมลองใช้มาแล้วนะครับ เน็ตไม่ค่อยดีนะครับรอสักแป๊บนะครับเน็ตผมไม่ค่อยดี นี่ครับเรากดโหลดสีเขียวนี่เลยครับ แล้วก็รอมันดาวน์โหลดเสร็จแล้วกดติดตั้งนะครับ ผมจะไม่โหลดแล้วครับเพราะผมโหลดแล้วครับเดี๋ยวผมจะ ไปเข้าลิงก์ที่ผมโหลดหลายสีให้ดูนะครับ ผมมีไว้สองลายนะครับมันธีมฟรีจริงๆนะครับ เดี๋ยวไปเข้าให้ดูนะครับว่าธีมฟรีจริงๆ คอนวิดีโอได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับลายสีที่ผมโหลดไว้ ตรงนี้นะครับผมจะเข้าลายสีให้ดูครับลายสีฟ้านี้นะครับ ว่า มันได้จริงๆนะครับแม่ครับ ว่ามันได้ธีมฟรีจริงๆนะครับ นี่ครับผมก็ใช้มิกกี้เมาส์อยู่นะครับ เพราะมันเป็นธีมฟรีจริงๆ เดี๋ยวผมจะเข้ากลุ่มให้ดูแล้วกันว่ามาคอนวีดีโอได้จริงนะครับ นี่ครับ นี่ครับ วิดีโอคอลได้จริงนะครับ เพราะมันต้องเข้ากลุ่มนะครับผม รูปภาพพวกนี้ก็อย่าไปดูมันเลยนะครับ วิดีโอพวกนี้ วิดีโอคอลได้จริงนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้ววันหลังผมจะมีอะไรดีๆมาแจกอีกนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมไปพาไปดูร้านค้าธีมฟรีนะครับ เหรียญก็ สะสมเหรียญได้นะครับไม่เหมือนเวอร์ชันตัวลายเก่านะครับสะสมเหรียญไม่ได้ นี่ครับ เห็นมันเป็นร้อยห้าสิบเนี่ยครับ นี่ครับเราเราลองตัวใหม่เลยนะครับ เปิดด้วยลายสีฟ้านะครับ เฉพาะข้างนี้ นี่ครับ มันเขียนว่าร้อยห้าสิบเหรียญยิง แต่ว่ามันดาวน์โหลดซื้อแล้วนะครับ นี่ครับสีเขียวๆนี่ครับ เรากดติดตั้งโหลดเลยนะครับ มันได้จริงๆนะครับ ง่ายมากแค่นี้เราก็ได้ธีมฟรีไปใช้เลือกเอานะครับ ได้ทั้งหมดเลย มีทั้ง นี่ครับ ฟรีทั้งหมดเลย ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ช่วยกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ เนี่ยครับผมก็ใช้มิกกี้เมาส์อยู่ สวัสดีครับ